บ อ่ะชะชะเฮ้เฮ้เฮ้เออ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 ชะ
อ๋อ เดี๋ยวไม่มีอะไรให้โชว์เดี๋ยว ขายสวยบอกเลยเดี๋ยว
สวัสดีน้องไบร์ทน้องเนสนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่สองที่ต้องบอกเลยว่ากับประชากรที่ไม้เห็นตอนนี้นี่ต้องบอกว่า
ขามันไม่ถึงว่ะ
อึ้งขาไม่ถึง
ขายตัวเองทำไม
เขามีฉายาว่าอะไรนะ คู่อะไรนะ สองเตี้ย นี่ไม่ได้ด่าผมใช่ไหมครับผม
พี่สองสูงอยู่
อ๋อครับผมนะฮะ อ่ะวันนี้
ครับ
นะทักทายแฟนคลับเมื่อสักครู่นี้ไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่สองขอถามนิดนึงนะ อ่ะยังเดี๋ยวเคลียร์เก้าอี้ก่อนเคลียร์เก้าอี้กันก่อนนะฮะ
ค่ะได้แล้วค่ะ
นี่เป็นครั้งที่3แล้วสำหรับคอนเสิร์ตแต่ว่าคราวนี้จัดเป็น
ค่ะ
fan meeting
ใช
นะครับผมทำไมถึงจัดเป็น
่
fan meeting ครับคราวนี้ฮะ
ถามว่าต่างกันไหมหรอ ไม่ต่างใช่ไหมทุกคนก็เหมือนว่ามาดูคอนเสิร์ตเหมือนเดิมแต่ว่าเราก็ยังมีความพิเศษคือต้องการอยากให้ทุกคนเนี่ยใกล้ชิดกับพวกเรามากขึ้น
ครับผม ฮะ ครับ
แค่นี้ยังไม่พอนะ
ถ้ายังมีอะไรอีกฮะ
นี่มันดมซอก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 เลย
โอ้
อันไหน
ถามก่อนเขาอยากดมไหม
เอาเหรอ บ้าเลย อยากให้ดมอ่ะ
ครับผมอยากให้ดมใช่ไหมแต่ดมขึ้นมาดมเฉยๆไม่ได้ต้องมีของแลกเปลี่ยนนะฮะอ่ะน้องเนสเป็นไงครับ
ใช่ค่ะ
fan meeting ครั้งนี้รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจนะคะคือจริงๆเป็นคนที่ชื่นชอบศิลปินเกาหลีแล้วก็ได้ไปดูคือ
ครับ
fan meeting ของเกาหลีแล้วคือไม่คิดว่าเราเนี่ยศิลปินไทยเราจะมีอย่างนี้บ้างคือดีใจแล้วตื้นตันมาก้
ครับ ครับ โอ
เราก็เกาหลีไม่ชอบ
เออ หันไปมองซะหน่อยหันไปมองซะหน่อย
ชื่ออะไรเหรอ ชื่ออะไร ชื่ออะไร
ไม่มีอะไรก็
คิดไม่ทันเลยคิดไม่ทัน
แถวไม่แถวบ้านเขาก็เรียกไปสุดหล่ออะไรอย่างเงี้ยมั้ง
เออเราเน้นไทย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 นะครับอ่ะน้องไบร์ทนะครับผม fan meeting ครั้งนี้แฟนคลับมาเยอะอย่างนี้เป็นไงบ้างครับ
ค่ะ
โอ้โหก็ เกินเป้านะครับผม
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรพี่ วัยรุ่นข้างหน้านี่บอกเกินเป้านี่แบบตากรีดขึ้นมาเลยยังไงยังไงครับผม
ไม่ใช่เป้านี้ ก็ดีใจ
ครับครับ
ทุกคนยัง ป้ายไฟโชคดีที่ป้ายไฟยังไม่หายนะครับ
เมา
ยังถือกันมาเยอะนะก็ดีใจมากๆครับผมที่อุตส่าห์เดินทางบางคนจากต่างจังหวัดมาถึง
เออครับ
อ่
กรุงเทพเลย
โอ้มีมาจังหวัดไหนบ้างฮะมีจังหวัดไหนบ้างฮะ
า
หาดใหญ่สุราษฎร์
หาดใหญ่ ไหนบ้างนะ
แม่กลอง มีแม่กลองด้วยเหรอครับน่าจะฝากปลาทูสักเข่งสองเข่ง ขอนแก่น
มี
ที่ไหนนะครับคุณพี่ ฮะ เชียงใหม่ มากันเยอะเลย
มาเยอะหลายภาคค่ะ
ครับผม
ใช่
นะฮะต้องบอกว่าพี่ๆเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นกำลังใจให้เราตั้งแต่อยู่ในบ้าน
ครับผม
ค่ะ
นะครับอยู่ในบ้านในซีซั่นที่ 9 ตอนนั้นยังเป็นนักล่าฝันอยู่เลยยังไม่เป็นศิลปินนะฮะพี่ๆบางท่านเนี่ยนะ
ถูกต้อง ใช่ พี่ๆใช่ไหมคะ โอเค
พี่ๆให้เรียกพี่ป่ะหรือให้เรียกน้อง
พี่พี่
นะครับผมนะฮะเขาชอบนะ
เขาชอบเขาชอบ ใช่
บางทีเนี่ยเราเนี่ยนอนหลับกันแล้วเขายังไม่นอนกันเลยนะ
เขาหิวไงเขากินอีกรอบนึงเขาเลยยังนอนไม่หลับแน่นท้อง
นั่ง เฝ้าพวกเรานะครับผมตั้งแต่ซีซั่นที่ 9 จนมาถึงตอนนี้ 2 ปีกว่านะรู้สึกไงบ้างน้องเนส
ใช่ รู้สึกแก่เนาะเพราะว่าคือมันเร็วมาก2 ปีเราก็ยังนึกถึงว่าตอนช่วงที่เราประกวดมาเนี่ยเราจะแบบ จะได้ออกตอนไหนเนาะ
ครับผม
คือแบบเราก็เป็นผู้หญิงอะนะคะ
ฮะ
คือเราทำใจไปแล้วตอนเข้าบ้านมานี่แรงโหวตมันต้องน้อยอยู่แล้วเราต้องแบบพยายามให้เต็มที่แต่คือเฮ้ยดีใจอะอยู่ถึงวิคสุดท้ายเลยนะอยู่ใน 5 คนสุดท้ายแล้วก็ดีใจแล้วก็เนี่ยมีทุกคนที่คอยรักแล้วก็คอยสนับสนุนทุกคนนะคะต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่ตกหลุมรักสาวอีสานคนนี้นะคะ
ครับ ฮะ ครับ ครับ ครับผม
เฮ้ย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  ฮักเราไปฮักเราไป
เออ <laughs> ต้องไปครับผม
อะไรหัวเราะอะไรหรอ
เปล่าเปล่าเปล่า
นี่ก็ตกหลุมรักสาวอีสาน
เราต้องให้ผู้ชายหยอดไม่ใช่ผู้หญิงหยอด
เอาเหรอ
อะไรเราเนี่ย
เดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนเนาะ
นั่นน่ะสิ
ตั้งแต่ในบ้านแล้วก็จีบไปคนแรก
เวทีจะลุกเป็นไฟหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ พี่สองต้องอธิบายก่อน
ว่ามาแถลงข่าวเลย
คือนี่เป็น คนที่สังเกตคนนะ
ฮะ
ใครที่แบบว่าชอบแอบด้อมๆมองๆคือเราก็จะเข้าไปถามว่า
ฮะฮะ
เฮ้ยมีอะไรกับเราเปล่าคุยได้นะ
เออเออเออ
เราใจไง
อ่า
แมนแมนคุยกันคลัช
เราที่เราแอบมองเรานี่ไงเห็นสิวไง
ใจเย็นใจเย็น
อย่าเรามีเม็ดนึงดีกว่าทั้งหน้านะ
เห็นไหม นะฮะเดี๋ยวถามน้องไบร์ทบ้างนะฮะตั้งแต่
ครับผม
2 ปีไปแล้วนี่ ซีซั่น11น้องใหม่มาแล้วก็ยังรักเรากันอยู่เลยนะฮะรู้สึกไงบ้างครับผม
ใช่ไหมคะ
เอ้า เริ่มไม่มั่นใจ
เขาถามเขา
ขอโทษไหมขอโทษ
เดี๋ยวเงียบก่อนนะ ก็ เกินคาดเหมือนกันนะครับผมก็ตั้งแต่เข้าบ้านแล้วเราก็ไม่คิดว่า จะมีแฟนคลับหรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะมีแต่คนขับไล่วะ
ทุกข์ใจทุกข์ใจเกิดการทุกข์ใจขึ้นมา
ใช่แต่ว่าพอรู้สึกว่าตอนเราอยู่บ้านเล็กพอเข้าบ้านใหญ่ได้นี่เราก็เริ่มมั่นใจแล้ว
ฮะ
เฮ้ยไม่ใช่เล่นดีกว่า ยังรอดเว้ย
เฮ้ยนี่เราแอบมองเขาอย่างที่บอกนี่ตั้งแต่บ้านเล็กเลยเหรอ ใช่ไหมใช่
ทำเป็นมานั่งใกล้ๆคือตอนที่หนูอ่ะยังไม่คือหนูเข้าห้องน้ำช้าใช่ปะ
ดีนะไม่อยู่นะเมา พี่หน่อยเล่าให้พี่ฟังหน่อย เอาเลย
ตอนที่แต่ละคลาสจะมาอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
จะรอหนูมานั่งก่อนนะ
ค่ะ เอาเหรอ คือถ้าเกิดว่าไม่มาจะทำเป็นยุ่งอยู่ใช่ไหมทำเป็นยุ่งใช่ไหม
ที่อื่นว่างนะพี่ ที่อื่นก็ว่างนะหนูก็ว่าอ้าวทำไมทุกคลาสไบต้องมานั่งต่อเราตลอดเลยว่า
เออ
เออไอ้นี่มีอะไรนะ
พี่ไม่เคยสังเกตแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
พี่ลองไปดูเลยหนูก็เพิ่งรู้สึกตัวนี่แหละ
นี่ไง
ใช
เพราะอะไรฮะ
่
หมายเขาคิดไปเอง
กล้าปฏิเสธเปล่า
โอ้โห
หยอดหยอดอยากให้ทุกคนเขาหัวเราะ
เล่นแรงนะ
นี่หนู
โอเคต่อเลยครับพี่หนอม
อ่ะนี่หนูหยอดหลายดอกแล้วนะครับผมนะฮะ
จ้าจ้า
อ่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวความสนุกสนานนี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะฮะพี่ๆทุกคนครับผมเดี๋ยวให้น้องไบรท์น้องเนสเนี่ยนะครับฝากแฟนๆสนุกไปกับเราในวันนี้สักหนึ่งครับผมเชิญครับ
นะก็อยากให้ทุกคนร่วมมือกันนะครับผมวันนี้นะก็อย่างว่าเป็น fan meeting นะครับผมอาจจะมีเกมแบบว่าเล็กๆน้อยๆก็ขอความร่วมมือหน่อยละกันนะ รู้ว่าหลายคนหนีงานมานะ
เฮ้ยวันนี้วันอาทิตย์ไม่ได้เหรอครับผม
บางคนไม่อยากออกสื่อ
มาจากต่างจังหวัด
อ๋อ
ใช่
บางคนเขาเป็นคุณครูเขาเป็นอาจารย์อะไรอย่างนี้
ครับ
ถ้ามาตาม AF ปุ๊บตามดารามันเสียศรัทธา
อ๋อ ลูกศิษย์ไม่นับถือ
ลูกศิษย์ไม่นับ
ไม่จริงๆลูกศิษย์เขาแยกแยะออกว่าเนี่ยชีวิตความสุขของคุณครูแล้ว
อยู่โรงเรียนโหดนะเดี๋ยวก็เจอ
เป็นไง นี่เลย
ไม่ได้ลูกศิษย์ไม่นับถือ
เป็นช่วงปล่อยอารมณ์กับคุณครูไปนะฮะวันนี้สนุกสนานเต็มที่น้องเน้นนะครับผมเชิญครับฝากนิดนึงจ้ะ
เออใช่ใช่ ก็ให้ทุกคนทิ้งอะไรที่ไม่ดีออกไปนะคะมารับความสุขในวันนี้นะคะรับรองว่าทุกคนให้เรามาเท่าไหร่เราให้มากกว่า 3-4 เท่าเลยครับผม
โอเคเชื่อว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวสนุกสนานกันเต็มที่อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวเราเริ่มเกมแรกเลยดีกว่า
นะ
นะฮะอ่ะอย่างนี้นะครับน้องไบร์ทน้องเนสจะเล่นกันเลยไหมจะเล่นกันเลยไหม
เล่นเลย
เล่นเลย
เล่นเลยนะ
รออะไรอยู่
โอเคทีนี้เนี่ย เรื่องด้วยประชากรของเราเนี่ยโอ้โหมากันหลายร้อยคนนะฮะผมเองจะให้ยกมือแล้ววิ่งขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวอาจจะไม่มีการยุติธรรมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีกล่องนะฮะเป็น
ค่ะ
lucky number นะฮะที่ หยอดเป็นรหัสนะฮะนี่ของรางวัลของเรานะครับทุกท่านครับ ของรางวัลของเรานะครับเป็น standee นะครับน้องไบรท์น้องเนสนะครับ มีทั้งขนาดนะครับผมใหญ่ขนาดเล็กนะฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวให้ น้องไบรท์น้องเนสจับคนละ3คนนะฮะรวมทั้งหมดเป็น6คนที่จะมาเล่นเกมนะเกมนี้มีชื่อว่าแฟนพันธุ์แท้ไบรท์เนสนะฮะ ทุกคนจะต้องรู้นะฮะเดี๋ยวจะมีกระดาษคำตอบนี่ให้นะ
ห้ามปฏิเสธนะ
มาใครที่ชื่อตัวเองเนี่ยรีบขึ้นมาบนเวทีเลยนะจ๊ะ
หมายเลขแรกนะครับผม
หมายเลขแรก
F24
จะเป็น ที่นั่งตัวเองนะฮะ
S24 ครับ
S24 นะฮะ
ใช่
S24 เชิญเลยครับผม S24 เฮ้ยเฮ้ย
มาเลยมาเลยมาเลยหมายเลขที่2ครับ
ครับ
C5
C5
ไม่ขยับเลยอยู่ไหนล่ะ
C5 อยู่ไหนจ้าแถว C
C5 ครับ
แถว C ครับ มาไหมจ๊ะ
หมายเลขต่อไปนะครับผม
ครับ
T26
T26 ไม่ใช่ T25 T25 ออกกำลังกาย
T26 T26
T26 นะฮะ
3 คนครับขึ้นมาเลย
C5 มีไหมครับ C5 อ๋อ C5 โอเค
สวัสดีค่ะ
จับคุณแม่จับคุณแม่หน่อย
ของในเหลืออีก3ใบ
อันนี้ C5 โอเคครับ C5 T26 มายังฮะ เชิญฮะเชิญฮะ
ได้3 คนแล้วของเนทล่ะ
ขอน้องเนส
ของหนูบ้างนะคะผู้โชคดีคือ R16 ค่ะแถว R16 อยู่ไหน
R16 R16 อยู่ไหนจ๊ะ
มาแล้วมาแล้วต่อไปนะคะแถวต่อไปคือ S 21ค่ะ S 2นะคะ S 2 21
ครับผม
และสุดท้ายก็คือ Q แถว Q 4ค่ะ Q 4
Q4 นะฮะ
ทวนนะคะทวนนะ
โอเค
R16 S 21 Q 4ครบยัง
นี่ครบแล้ว ครบแล้วนะครบแล้วนะ
เอาครบแล้ว
3 4 อ้าวครบแล้ว
ครบแล้วโอเค ครบแล้วอ่ะ
เย
ต่อไปเชิญครับต่อไป้เชิญครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่เดี๋ยวขยับขึ้นหน้าสัก2 ก้าวแล้วกันนะครับผม
ท่านผู้โชคดีขึ้นมาเลยครับ
นะฮะ
ไม่ต้องเขิน อ๋อ มันเบี้ยวค่ะ
มันโอเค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 นะฮะเชิญฮะ อ่ะตอนนี้นะเกมแฟนพันธุ์แท้ไบรท์เนสนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์สักเล็กน้อยแล้วกันนะครับผมนะสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ได้
ครับ ขอทราบชื่อเสียง
ชื่อเล่นก็ได้ครับ
ชื่อจรีบุญชิตค่ะ
ชื่อเล่นครับนะฮะ
พจน์ค่ะ
พี่พศนะครับพี่พศที่มาจากจังหวัดไหนครับผม
พี่พศ อุบลราชธานี
มาไกลเลย สุดยอดนะครับผมประทับใจในตัวน้องไบรท์น้องเนสบ้างครับ
ทุกอย่างค่ะ
เป็นคำตอบที่ครอบคลุมทุกสิ่งจริงๆนะครับผมนะอ่ะท่านต่อไปขออนุญาตถามสักนิดหนึ่งนะสวัสดีครับคุณพี่ครับชื่ออะไรครับชื่อเล่นครับ
ชื่อเฉลียวค่ะ
พี่เฉลียวครับผม พี่เฉลียวมีสมาธิมากๆพี่เฉลียวไม่ได้มีอะไรในใจมาในวันนี้ พี่เฉลียวเดินทางมาจากจังหวัดไหนครับขออนุญาตครับ
กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพนี่เองแล้วทำไมรักน้องไบร์ทน้องเนสครับผม
ก็เป็นเด็กที่น่ารักทั้งคู่ค่ะ
พี่เฉลียวนี่เป็นอาจารย์โรงเรียนไหนหรือเปล่าครับ ขอบคุณพี่เฉลียวนะครับผมท่านต่อไปครับสวัสดีครับชื่อเล่นจาก
ชื่อพี่เล็กค่ะ
พี่เล็กนะฮะพี่เล็กเนี่ยซื้อขนมฝากน้องไบร์ทน้องเนสบ่อยไหม ไม่เคยเลย
อยู่ไหม
เฮ้ย พี่ออกทีวีเอาเลยเอาพี่โกหกบ้างก็ได้คนเยอะแยะจะพูด ครั้งนี้ครั้งแรกด้วย นะฮะรู้เปล่าน้องไบร์ทน้องเนสชอบกินอะไร
ชอบกินแกงใต้ผัดพริกอะไรไม่รู้สักอย่าง ไม่ชอบกินส้มตำค่ะ
อ๋อตัวจริงคราวหน้าผมมาชอบกินหมูย่าง ขอบคุณพี่แหลกครับ ซื้อมาฝากผมด้วยนะครับสวัสดีครับผมชื่อพี่อะไรจ๊ะ
พี่เยาค่ะ
พี่ยาวจากจังหวัดไหนจ๊ะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนะครับผมประทับใจในตัวน้องสองคนนี้บ้างจ๊ะ
สวยหล่อค่ะ ค่ะ
ด้วย
ค่ะ
อย่าลืมส้มตำกับแกงใต้นะครับครับผมนะฮะขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับโอ้วัยรุ่นนี่วัยรุ่นตรงนี้เลยสวัสดีครับผมชื่อพี่อะไรจ๊ะ
ชื่อพรสวรรค์ค่ะ ชื่อเล่นป้าสิงห์ค่ะ ค่ะ
ป้าติ๋มนะครับผมป้าติ๋มนี่ร้องเพลงน้องไบร์ทน้องเนส dance ได้ไหมฮะ
ยอมสารภาพเลยค่ะว่า แดนซ์ได้แต่ร้องไม่ได้
เดี๋ยวนี้ ต้องรอดูลีลาป้าติ๋มนะครับทุกคนนะฮะเดี๋ยวน้องสองนี่ขอลีลาป้าติ๋มมาเลยจ้ะจ้ะ โอเคไปเลย ขอบคุณนางเอกที่จัดให้ชุดใหญ่ขนาดนี้นะครับผมนะฮะ จัดไม่ได้ดูวัยพี่เขาเลย ว่าเขาวัยรุ่นขนาดไหนนะฮะสวัสดีครับพี่ครับชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเล็กค่ะ
พี่เล็กครับผมเล็กจากจังหวัด
โคราชค่ะ
โคราชนะครับผม
โอ้ ยโคราชบ้านเกิดหนู
บ้านเกิดน้องเนสนะครับผมประทับใจในตัวน้องสองคนนี้บ้างจ๊ะ
หล่อแล้วก็สวยแล้วก็เก่งค่ะ
อ่า
สวยเก่งนะครับผมนะฮะอ่ะโอเคขอบคุณครับและล่าสุดโอ้นี่ถือป้ายด้วยไม่แพ้ไม่ละทิ้งคอนเซ็ปต์นะฮะ ไม่คิดว่าเล่นเกมจะถนัดหรือไม่ถนัด ไม่สนใจเลยสวัสดีพี่อะไรจ๊ะ เมื่อกี้นะวันนี้เมื่อกี้มากันกี่คน
สองคน
สองคนนะครับมาใครครับ
รู้จักหมดเลยค่ะ
อ่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกัน
นะครับผมนะฮะอ่ะเรื่องนี้พระเกมเต็มที่นะครับผมใส่ไม่ยั้งเลยนะเต็มที่เลยนะอ่ะเกมของเราทักทายกันแล้วพอรู้จักกันบ้างแล้วนะครับน้องไบร์ทน้องเนสนะครับเกมแฟนพันธุ์แท้ไบรท์เนสนะฮะเดี๋ยวจะ
ครับ
อืม
มีอุปกรณ์แจกให้เชิญครับพี่ โอเคอ่ะอย่างนี้เดี๋ยวน้องไบร์ทน้องเนสเนี่ยนะครับ ไปเช็ดหน้าแป๊บหนึ่งซับหน้าแป๊บหนึ่งซับหน้า เป็นคำสั่งของผู้ใหญ่นะครับผม ไปเถอะครับผม ไป
โดนไล่แต่ว่าหน้ามัน
นะฮะ ซับหน้ามันก่อนนะครับผม ซับหน้ามันไม่ได้ไม่ได้หน้าต้องเป๊ะนะฮะ